ประการที่สี่พระเยซูฟื้นคืนพระชนม์ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่ นี่เป็นคำกล่าวของคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของคณะฟาริสีซึ่งตอนหลังนั้นได้กลับใจมาเป็นคริสเตียนและผู้รับใช้ของพระเจ้าได้บอกว่า และเขาอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่จับพระเยซูไปตรึง และทรมานข่มเหงคริสเตียนในยุคแรก หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสี่ และถูกฝังไว้วันที่สามพระองค์ทรงถูกชุบขึ้นมาเป็นขึ้นมาใหม่ ตามที่มีเขียนไว้ในในในพระคัมภีร์นั้น พระองค์ทรงปรากฏแก่เคฟาส เคฟาสก็คือชื่อเก่าของเปโตร แล้วแก่อัครทูตสิบสองคนภายหลัง พระองค์ทรงปรากฏแก่พวกพี่น้องอีกกว่าห้าร้อยคนในคราวเดียว ซึ่งส่วนมากยังอยู่จนถึงทุกวันนี้แต่บางคนก็ล่วงหลับไปแล้ว ภายหลังที่พระองค์ทรงปรากฏแก่ยากอบและอัครทูตทั้งหมด ครั้งหลังสุดพระองค์ทรงปรากฏแก่ข้าพเจ้าผู้เป็นเสมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด นี่คือเหตุการณ์ของ เปาโล เดิมชื่อซอล พระเจ้าเปลี่ยนเขาเป็นชื่อพอล ซอลคือคนหนึ่งที่อยู่ในคณะฟาริสีที่ไปร่วมประชุม และเอาพระเยซูไปตรึง อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นพระเยซูถูกตรึง และในขณะที่เขา สาวกเกิดความเชื่อ และประกาศข่าวประเสริฐเขา ได้เดินทางไปขอหนังสือจากอาณาจักรโรมันเพื่อจะจับพวกคริสเตียนพวกที่เป็นสาวก เขาบอกว่าพระเยซูก็ ไม่จบสักทีหนึ่งเรื่องนี้ ก็พยายามจะเอาพวกคริสเตียนไปขังระหว่างเดินทางที่เดินไปดามัสกัส มีแสง เหมือนสว่างยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ในเวลาเที่ยงวัน ทำให้เขาตาบอดและล้มลงไป และมีเสียงบอกว่า ซาโลซอลหรือซาโลเจ้าข่มเหงเราทำไม เขารู้เลยว่านั่นคือพระเยซูคริสต์พระเยซูได้มาปรากฏกับเขาพี่น้องครับแม้ว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้ ฟื้นจากความตายหลังจากถูกตรึงกางเขนสามวันพระองค์อยู่อีกสี่สิบวันอยู่ปรากฏในที่ต่างๆนะปรากฏกับในบ้านหลังหนึ่ง นะที่โทมัสได้ดูเห็นรอยตรึงและรอยแทง ได้มาปรากฏที่ทะเลสาบกาลิลี ให้เหล่าสาวก พวกกลุ่มของเปโตรที่กลับไปจับปลาที่อวนแทบปริเมื่อกี้นี้ที่เราดูในวิดีทัศน์ พระองค์ได้ปรากฏอยู่หลายๆที่และผมก็ได้บอกกับเหล่าสาวกว่าจงรอคอย พระวิญญาณและพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปในวันที่ สี่สิบวันที่สี่สิบ แต่หลังจากที่ซอลได้เห็นพระเยซูนั้นคือหลังจากวันนั้นไปแล้ว เหตุการณ์นั้นได้ผ่านไป เป็นเดือนเดือน พระเยซูได้มาปรากฏอีกครั้งหนึ่งกับ นักศาสนาที่ชื่อซาโล จนซาโลได้กลับใจไม่ต่างกับทหารคนนั้นที่มีส่วนร่วมในการประหารพระเยซูคริสต์ นะครับพี่น้องครับ มีคนมากมายที่อยู่ในเหตุการณ์ได้กลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ไม่ว่าจะเป็นนักศาสนา หลายคนพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าแม้แต่คนที่อยู่ในกลุ่มของนักศาสนาหลายคนอยากจะต้อนรับอยากจะเชื่อแต่เขาเกรงใจและกลัวอิทธิพลของนักศาสนาในยุคนั้น ไม่กล้าจะสำแดงตัว แต่ซาโลซอลไม่สนใจนะครับเขาบอกว่า เขา เป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนดพี่น้องคำพูดนี้หมายถึงอะไร เขาเป็น อัครสาวกของพระเยซูคริสต์ในยุคหลัง ซึ่งเกิดก่อนคนอื่นๆมีสาวกของพระเยซูสิบสองคนที่อยู่ร่วมกับพระเยซูคริสต์ แต่เปาโลหรือซอลเนี่ยไม่ได้อยู่กับพระเยซูคริสต์แต่ถูกเลือกทีหลัง เพื่อคนต่างชาติและจะมีคนที่ลุกขึ้นทำงานของพระเจ้าอีกมากมายหลังจากนั้นแต่เขาเป็นคนที่เริ่มต้นและเกิดก่อนยุคนั้นเขาจึงเป็นเหมือนเด็กที่คลอดก่อนกำหนด น้องครับ อีสเตอร์อุโมงค์ว่างเปล่าย่อมยืนยันว่าพระเยซูทรงอยู่พระองค์ทรงพระชนอยู่ สาวกจึงเริ่มเปลี่ยนจากคน ขาดกลัวคนขี้ขลาด คนที่เข้มแข็งที่สุดที่เอาดาบ ฟันหูของทหาร ที่มาจับพระเยซูคริสต์จนขาดไปและพระเยซูหยิบเอามาต่อให้ใหม่เนี่ยนะที่ชื่อเปโตรก็ยังปฏิเสธพระเยซูถึงสามครั้ง คนอื่นไม่ต้องพูดถึงทุกคนหลบหนีกันหมด แต่ปรากฏว่าหลังจากที่พระเยซูฟื้นจากความตายและได้ปรากฏตัว พี่น้องครับ สาวกเกิดใจเป็นคนละคนละแบบ เป็นคนละคนไม่มีใครกลัวตายอีกแล้วนะครับ ในกิจการบทที่สิบสามบทที่หนึ่งกิจการบทที่หนึ่งข้อสามถึงแปดเรามาดูด้วยกัน ครั้นพระองค์ทรงทุกข์ทรมานแล้วได้ทรงสำแดงพระองค์แก่คนเหล่านั้นด้วยหลักฐานหลายอย่าง พิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ และทรงปรากฏแก่เขาทั้งหลายหลังจากพระเยซูได้ถูกตรึงถูกทุกข์ทรมานและถูกตรึงและถูกประหารและถูกฆ่า และฟื้นจากความตายแล้วพระองค์ได้ทรงพิสูจน์ว่าพระองค์ยังเป็นขึ้นมาใหม่ทรงพระชนอยู่ และได้ปรากฏแก่เขาทั้งหลายระหว่างสี่สิบวัน และได้สนทนากับเขาถึงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ได้เทศนาสั่งสอนอีก ตลอดสี่สิบวันนั้น เมื่อพระองค์ได้ทรงพำนักอยู่กับอัครทูตจึงกำชับเขาไม่ให้ออกไปจากกรุงเยรูซาเล็ม บอกให้รออยู่ที่นี่อย่าเพิ่งออกไปประกาศเรื่องราวของของพระเยซูคริสต์ แต่ ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา พี่น้องพระบิดา คือพระเจ้าที่รักมนุษย์ส่งพระเยซูคริสต์มา แล้วยังสัญญาว่าจะให้พระวิญญาณ คือพระเจ้าเองนั้นอยู่กับมนุษย์ เป็นฤทธิเดชที่อยู่กับเรา พระเยซูได้กำชับเขาว่า แต่ให้รอคอยตามพระสัญญาของพระบิดาคือพระองค์ตรัสว่า ตามท่านที่ท่านทั้งหลายได้ยินจากเรานั่นแหละเพราะว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาด้วยน้ำแต่ไม่ช้าไม่นานท่านจะรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่านจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเขาทั้งหลายได้ประชุมพร้อมกันเขาจึงทูลถามพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์จะทรงตั้งอาณาจักรขึ้นใหม่ ให้แก่ชนชาติอิสราเอลหรือพระเยซูก็ไม่ใช่ธุระของท่านนะครับ แต่พระเยซูได้ตอบว่าแต่ท่านทั้งหลายนั้นจะได้รับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเสด็จมาเหนือท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็ม ทั่วแคว้นยูเดีย แคว้นสมาเรีย และจนสุดปลายแผ่นดินโลกนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้บอกกับเรา ใน กิจการนะครับ และในมัทธิว ด้วยเช่นเดียวกัน ให้สาวกรอคอยในเยรูซาเล็ม และจากเยรูซาเล็มนั้นข่าวประเสริฐนั้นจะแผ่ขยายไปที่ยูเดีย จะไปยังแคว้นซามาเรีย และจะไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกพี่น้องแปลกไหมครับว่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์จากวันนั้น เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ ข่าวประเสริฐเรื่องราวพระเยซูคริสต์ได้จากเยรูซาเล็ม รอบทะเลสาบกาลิลี พระเยซูไม่เคยออกไปจาก เยรูซาเล็ม พระองค์ภารกิจของพระองค์นั้นพระองค์เทศนา ทำอัศจรรย์นั้น รอบๆทะเลสาบกาลิลีถ้าเราไปดูนะครับพระองค์นั่งเรือจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งจากอีกฝั่งหนึ่งมาทางนี้จากทางนี้มาทางนี้เราไปดูการเดินทางของพระเยซูคริสต์พระองค์อยู่ที่เยรูซาเล็ม และเหล่าสาวกในยุคแรกก็อยู่ที่นั่น แต่พระวิญญาณสุดนั้นจะให้ฤทธิเดช เราทั้งหลายท่านทั้งหลายจะประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ในเยรูซาเล็ม ยูเดียสมาเรียจนสุดปลายสุดปลายแผ่นดินโลก นะครับสุดปลายแผ่นดินโลกและข่าวประเสริฐปัจจุบันนี้ ได้ไปทั่วโลกนี้แล้ว ประเทศไทยข่าวประเสริฐมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระนารายณ์ บาทหลวง คาทอลิก ได้เดินทางมาพร้อมกับเรือสำเภา ในยุคล่าอาณานิคมได้มาพร้อมกับนักศาสนาที่มาประกาศเรื่อง พระเยซูคริสต์ มีคริสตจักรที่อยู่ ใกล้กับวัดริมแม่น้ำ วัด ชัย มีโบสถ์ที่นั่น นะครับในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ พี่น้องข่าวประเสริฐได้ไปทั่วโลก ไปที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่หนักกว่าเราอีกนะครับสมัยของ โชกุนสมัยของจักรพรรดิสั่งฆ่าเลยครับฆ่ามิชชันนารีฆ่าคนที่มาเชื่อ ในประวัติศาสตร์บันทึกว่า มีมี ลูกสาวคนหนึ่งของนักปกครองญี่ปุ่นเชื้อเชื้อกษัตริย์ของคนญี่ปุ่นหนีมาเมืองไทย นะครับ น้องนางทองกีมาหรือทองกีบมานั่นเองนะครับที่มีเชื้อสาย ฉะนั้นพี่น้องครับข่าวประเสริฐไปทั้งญี่ปุ่นไปทั้งจีน ไปทั้งอินเดีย ไปมาทั้งไทยมาทั้งฟิลิปปินส์ไปทั่วโลกนี้ ข่าวประเสริฐเรื่องราวพระเจ้านั้นได้กระจายไปทั่วโลกนี้ในแอฟริกา นะครับในเอธิโอเปียในซูดาน ใน ทั่วโลกข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ได้ไปตามที่พระเยซูได้บอกไว้แม้เริ่มต้นที่เยรูซาเล็ม พี่น้องครับพระเยซูถ้าไม่เป็นเรื่องจริง ทำไมคนทั่วโลกนี้จึง กลับใจ เปลี่ยนความเชื่อ เคยถือศาสนาอยู่ วันนี้ต้อนรับพระเจ้าเข้ามากลับมาคืนดีกับพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ นะครับ และสิ่งที่เป็นไปได้ยากมากก็คือ คนยิวจะเปลี่ยนวันสะบาโตวันที่เขาพักสงบ จากวันเสาร์ ที่ในบัญญัติของโมเสสเปลี่ยนมาเป็นวันอาทิตย์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยแต่ คนยิวที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์ยอมเปลี่ยนการนมัสการพระเจ้าจากวันเสาร์มาเป็นวันอาทิตย์ตอนเช้า เพราะว่าพระเยซูฟื้นคืนพระชนในเช้าวันอาทิตย์ นี่เป็นเหตุผลที่ คนทั่วโลกนี้จึงไปโบสถ์กันวันอาทิตย์เช้า วันหยุด ในปฏิทินของสากลก็ให้หยุดวันอาทิตย์เพื่อคนจะได้ไปนมัสการพระเจ้าวันอาทิตย์ที่โบสถ์ คนทำงานกันหกวัน ในอดีตคนยิวทำงาน นะครับต้นสัปดาห์คือวันอาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เขาหยุด แต่เมื่อ พระเยซูฟื้นคืนพระชน ปฏิทินเปลี่ยน เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุด มานมัสการพระเจ้าพักสงบ ในวันอาทิตย์ นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่า ถ้าพระเยซูไม่ฟื้นคืนพระชนจริงเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิด ถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่พระเจ้าจริง เรื่องราวมันคงจบไปในยุคสมัยนั้นแล้ว นักศาสนานักฟาริสีก็ภาวนา ขอให้ชาย ผู้คลั่ง ผู้บ้าคลั่ง ผู้โง่เขลาที่ยอมตายเพราะอ้างตนเป็นพระเจ้านั้นและให้คนเหล่าสาวกนั้นจบเพียงแค่รุ่นนั้น แต่มันไม่จบ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราทั้งหลาย แต่พระองค์มาตามพระสัญญา พระองค์เป็นพระคริสต์พระองค์เป็นพระมาสีหา เป็นพระเจ้าซึ่งคนยิวเองที่รู้พระคัมภีร์นั้นก็ยังรอคอยปัจจุบันนี้ก็ยังรอคอยว่าพระมาสีหาที่พระเจ้าจะส่งมาช่วยเนี่ยคือใคร แต่พระเยซูได้มาแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว พระองค์ไม่จำเป็นต้องมาซ้ำมาซากอีกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจริงและทุกอย่างเช็คกลับไปได้ที่พระองค์ มีนักกฎหมายคนหนึ่งเป็น จบปริญญาเอกด้านนักกฎหมาย ชื่อแฟรงค์ มอริสัน เขาบอกว่า เรื่องราวของพระเจ้า เรื่องราวของคริสเตียนเนี่ย พระเยซูวันอีสเตอร์เป็นวันที่เป็นจุดอ่อนที่สุด ของความเชื่อของคน ศาสนาคริสต์ เขาไม่เชื่อเขามองเรื่องราวพระเจ้าเป็นเรื่องศาสนา ฉะนั้นก็บอกว่าคนเราตายไปแล้วจะฟื้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก เขาเขียนเรื่องหนังสือ หลังจากที่เขาไปค้นหาหลักฐาน Who Moved the Stone เขาเดินทางไปที่อิสราเอลไปค้นหาหลักฐาน สืบคดีเรื่องราวสุดท้ายเขาต้อนรับพระเยซูคริสต์ใช้เวลาอยู่หลายปีสุดท้าย คำนำหนังสือบอกว่า หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเขียน ตั้งใจจะเขียนว่าพระเยซูไม่ได้ฟื้นจากความตายแต่สุดท้ายต้องมาเขียนว่า พระเยซู ฟื้นคืนพระชนม์และกลับใจเป็นคริสเตียน พี่น้องครับคนที่อยากรู้ว่าพระเจ้าจริงไหม ท่านต้องค้นหาเหมือนอย่างแฟรงค์มอริสัน ไม่ใช่บอกพระเจ้าไม่จริงแล้วไม่สนใจอันนั้นไม่ใช่คนจริง ถ้าคนจริงบอกว่าพระเจ้าไม่มีจริงท่านต้องค้นหา และท่านจะพบ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าพระเจ้าไม่จริงแต่ผมไม่ได้บอกว่าแค่ไม่จริงแต่ผมแสวงหา แล้วดูว่าพระเจ้าจริงหรือเปล่าจนสุดท้ายมาเจอพระเจ้าจริง คนจริงต้องค้นหา แต่ถ้าเราบอกว่าไม่จริงแล้วเราไม่สนใจท่านแค่หลอกตัวเอง ฉะนั้นพี่น้องครับพระเยซูฟื้นคืนพระชนจริง ไม่เพียงแต่คนยิวเปลี่ยนจากการนมัสการวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์เท่านั้น นะครับ มนุษย์ทั่วโลก ยังพูดถึงพระเยซูคริสต์ ยังมีคนพูดถึงการปรากฏของพระเยซูคริสต์ ยังมีคนนมัสการพระเยซูคริสต์แม้ว่าพระองค์เคยอยู่ในโลกนี้มาเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมา ยังมีคนมาเชื่อในพระองค์มากขึ้นทุกวันทุกวัน จนไม่สามารถอัปเดตตัวเลขของผู้ที่เชื่อได้ บางคนยังบอกว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ยังมีบทเพลงที่แต่งเรื่องพระเยซูฟื้นคืนพระชนเนี่ยมาทุกๆปี เรายังสามารถสัมผัสพระองค์ได้พระองค์บอกว่าเรา อยู่ วันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจ เราคือ อัลฟาและโอเมก้าเราเป็น เบื้องต้นและเบื้องปลาย ฉะนั้นพระเยซูยังทรงพระชนอยู่ เราไม่มีอัฐิ เราจะมีศาสดาที่ทุกคนแย่งอัฐิไปบูชาไปทำ สถานศาสนาเพื่อกราบไหว้อัฐิ กระดูกเถ้า แต่พระเยซูคริสต์ไม่มีกระดูก ไม่มีซากศพ ทหารโรมันที่เราดูหนังเมื่อกี้นี้พยายามไปค้นหา ซากศพของคนที่ถูกตรึงกางเขนดูรอยดูต่างๆแต่ก็ไม่เจอศพของพระเยซูคริสต์ ปรากฏว่าไปเจอพระเยซูเป็นๆฟื้นคืนพระชนอีก เขาจึงกลับใจ สุดท้ายพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แม้แต่จักรพรรดิของโรมัน ในสมัยของคอนสแตนติน ได้อธิษฐานกับพระเยซู แล้วเขาได้สิ่งที่เขาปรารถนา เขาได้มีประสบการณ์กับพระเยซูคริสต์เขากลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ตามคำแนะนำของภรรยาคนหนึ่งของเขาของจักรพรรดิ ของโรมัน แล้วก็สั่ง บอกว่า เรากลับใจเป็นคริสเตียนแล้ว เราอยากให้ประชาชนของเรา มานมัสการพระเจ้า ก็เลยเปลี่ยนวิหาร ที่นมัสการเทพต่างๆ มานมัสการพระเยซูคริสต์ แต่พี่น้องครับ เรื่องราวพระเจ้าบังคับกันไม่ได้ พ่อแม่บังคับลูก จูงลูกไปโบสถ์ก็ใช่ว่าลูกจะเชื่อในพระเจ้า จักรพรรดิสั่งประชาชนสั่งทหารก็ใช่ว่าคนเหล่านั้นจะเชื่อ เพราะมันเป็นเรื่องระหว่างเรากับพระเจ้าเท่านั้น คนเหล่านั้นก็แค่เปลี่ยนชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อจากเอสตาเป็นอีสเตอร์ เปลี่ยนชื่อจาก เทพเจ้าอื่นๆให้เป็นชื่อที่สอดคล้องในพระคัมภีร์แต่ก็ยัง นมัสการบูชาต่อไป พี่น้องครับ การมาหาพระเจ้าต้องมาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเอเมนไหมครับ บังคับกันไม่ได้ หลายคนบอกว่าฉันเป็นเจ้าของบริษัทจะเป็นเจ้าของโรงงานฉันจะเอาพนักงานโรงงานบริษัททุกทุกหมดทั้งหมดทุกคนมาเป็นคริสเตียน ผมก็ไม่เคยเห็นใครทำสำเร็จสักคนหนึ่ง เพราะเรื่องราวพระเจ้าต้องมาหาพระเจ้าด้วยใจของเขากับพระเจ้าเท่านั้น จะใช้ด้วยเงินซื้อตำแหน่งหรือความสัมพันธ์ไม่เกิดประโยชน์ทุกคนต้องมาพบพระเจ้าด้วยตัวเขาเองเท่านั้นอาเมนไหมครับพี่น้อง